สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้คนเกษตรมือใหม่นะครับผม สวัสดีตอนสายๆ <laughs> สักประมาณแปดโมงนะครับ วันนี้ก็ยังอากาศก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับ วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาชมต้นทุเรียนต้นนี้นะครับต้นที่ผม ได้ทำการ ถอนหญ้าไปเมื่อตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็มามาถอนอีกนะครับ ซึ่งมาดูแลโคนต้นเขานะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนเล็กนะครับอาอายุได้ก็ วันนี้น่าจะครบสิบเอ็ดเดือนพอดีนะครับ มาชมกันนะครับผมว่าการพัฒนาการนะครับ การที่ทำดายหญ้าหรือว่าถอนหญ้าเนี่ยเขาจะ ส่งผลนะครับ มีพัฒนาการเติบโต เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชมครับผม เมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อกี้นี้ ผมได้ทำการ ดายหญ้า ดายหญ้าบริเวณรอบๆโคนต้นเขาเนี่ยนะครับผม เนี่ยดายหญ้านะครับดายหญ้าให้ เนี่ยครับดายหญ้าให้แล้วนะครับ ซึ่งหน้าฝนเนี่ยก็ต้องก็ต้องดูแล เรื่องหญ้านะครับ เรื่องหญ้า แล้วก็ เรื่องแมลงนะครับ แมลงนะครับ ไม่เป็นที่ ซ่อนตัวของแมลงแล้วก็ ก็คือว่าก็คือว่า ครับก็คือว่า จากสาเหตุนะครับสาเหตุที่ผมทำการถอนหญ้าเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อาทิตย์อาทิตย์ก่อนก็ทำนะครับเพราะว่ามันหญ้ามันขึ้นไวหน้าฝนนะครับท่านผู้ชม อ่าก็เลย ถอนหญ้าบริเวณรอบโคนต้น อ่าประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาเก็บงานนะครับเก็บงานพอเขาขึ้นมาก็ถอนออกไปนะครับ ถอนออกไปเรื่อยๆนะครับ หน้าฝนก็ต้องดูแลรักษากันนะครับ อ่าเกี่ยวกับเรื่องโคนต้นครับผมซึ่งเป็น วิธีการของผมอ่าตอนนี้แดดก็เริ่มส่อง แดดเริ่มออกมาแล้วนะครับวันนี้มีแดด <laughs> สาเหตุที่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  ใบเขา ใบเขาหงิกงอนะครับตั้งแต่สองอาทิตย์ก่อนนะครับเขาเริ่มเป็นมาตั้งแต่โน้นแล้วครับ อ่าก็เลยผมก็เลยมาศึกษาว่า นะครับมาคิดนะครับ สาเหตุหลักๆก็น่าจะมีสองสาเหตุนะครับท่านผู้ชม ที่ที่ทำเนี่ย ที่ผมคิดคิดคิดว่านะครับที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือน่าจะมาจากสาเหตุของการที่หญ้ารกเกินไป หญ้าหนาเกินไปนะครับฝนตกมานะ มันก็สะสมความชุ่มชื้นเยอะ หมักหมมอ่า แล้วก็หมักหมมเรื่องของอาจจะเกิดเชื้อลงเชื้อราขึ้นมานะครับ สาเหตุที่สองก็น่าจากพวกแมลงต่างๆนะครับ พวกเป็นมดเป็น อ่ามดไรอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ เขาก็จะมาอาศัยนะครับ พอฝนตกเขาก็ขึ้นสู่ลำต้นนะครับ เป็นการไปอาจจะไป วิ่งขึ้นไปอาจหรือว่าอาจจะไปเจาะน้ำลงน้ำเลี้ยงบริเวณยอดนะครับ บริเวณยอดบริเวณใบเขานะอ่ะมาดูกันนะครับท่านผู้ชม ใบนะครับ ใบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเขาก็ยังไม่แก่นะครับยังไม่แก่เนี่ยครับ ยังไม่แก่เกินไป ยังไม่แก่ยังไม่แก่ พอมาอาทิตย์นี้ พอมาอาทิตย์นี้ เขาเริ่มแก่นะครับ เริ่มแก่แล้วก็ เริ่มจะแก่จากใบที่ ใบที่เขาเป็นใบอ่อนตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วเขาเริ่มแก่อ่า ใบนี้ก็เริ่มถอดยอดออกมาแล้วก็เริ่มจะแก่ตามนะครับก็ตามๆกันไปนะครับ พวกนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ อ่าเนี่ย <laughs> ใบนี้โดนลมตีเมื่อวานนะครับ ลมแรงครับอ่าแตกไปอ่ะไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเป็นใบ เป็นใบยอดใหม่ยอดใหม่ที่ออกมา ส่วนใบหงิกนะครับใบหงิก ใบที่เขาหงิกงอตั้งแต่ อ่าสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับส่งผลมาก็เขาก็เริ่มจะเหลืองนะครับเนี่ยเริ่มเหลือง อ่าซึ่งเป็นใบที่เขาไม่สมบูรณ์ว่างั้นนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเหลืองนะครับเนี่ยเริ่มเหลืองนะครับ เนี่ยเหลืองแล้วก็เขาก็จะ เนี่ยนะครับเนี่ยเหลืองเหลืองนะครับหงิกงอนะครับ หงิกงอนี่ครับ เริ่มเหลืองแล้วก็อีกหน่อยต้นเขาก็จะสลัดของเขาออกไปเองนะครับ ส่วนใบที่หงิกงอตั้งแต่นั่นมาก็ก็เริ่มเหลืองเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเหลืองแต่จะไม่โตนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ตามที่ผมอ่า ตามที่ผม <laughs> เลี้ยงเข้ามาเนี่ยจะดูแบบนี้นะครับเนี่ยมดขึ้นมาเนี่ยเนี่ยมดมดเนี่ย เนี่ยมีมดนะครับเนี่ยเนี่ยมีมด เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเขาก็หนีเองครับ เนี่ย นะครับหงิกงอเขาก็เริ่มจะร่วงหล่นไปนะครับ หงิกนะครับ ใบเหลืองเริ่มเหลืองนะครับ อ่า สำหรับยอดก็ ยอดก็แก่เริ่มแก่แล้วนะครับเนี่ยใบใบเริ่มแก่เริ่มแผ่ เนี่ยใบดาบใบอะไรอันนี้ก็โดน <laughs> โดนแมลงน่าจะเนี่ยนะครับ พอขึ้นมาสักพักเขาก็มาเจาะนี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมดเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยเนี่ย เขาไม่มีที่อาศัยเขาเริ่มมาอีกแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปอ่าเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะ เอาไซเพอร์เมทรินมาโรยบริเวณโคนต้นให้เขานะครับเพื่อป้องกันมด เดี๋ยวโรยแล้วเขาก็จะหนีนะครับ อ่าอันนี้ ก็ เป็นวิธีการนะครับวิธีการที่ผมจะต้องดูแลรักษา เรื่องโคนต้นของเขานะครับ โคนต้นของเขาช่วงหน้าฝนนะครับ ซึ่งเป็น วิธีการที่ดูแลที่ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมก็แค่ ดูแลรักษาความสะอาดดูแลหญ้านะครับ ดูแลหญ้านะครับ เนี่ย ยกโคกนะครับฝนตกหนักๆมาก็ น้ำเขาก็ระบายระบายออกอยู่แล้วนะครับ แต่มีปัญหาเรื่องหญ้าและก็แมลงแค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชม อถอนหญ้าให้แล้วก็ ก็จะ ไตรโคเดอร์มานะครับก็จะพ่นพ่นเว้นรอบๆโคนต้น เพื่อป้องกันโรคเชื้อรารากเน่าโคนเน่าให้เขานะครับ ทุเรียนเนี่ย ค่อนข้างที่จะ หินหินพอสมควรนะครับ ทางภาคอีสานเราเนี่ย <laughs> แต่ทางภาคอื่นเขาก็อากาศก็ดีนะครับ ฝนแปดแดดสี่อย่างเงี้ยก็เขาก็ จะทำให้ได้ผลได้ผลดีแต่ส่วนเราของเราก็ค่อนข้างที่จะหนักไปทาง ร้อนมากกว่านะครับ <laughs> อากาศ เนี่ยครับถอนหญ้านะครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็ถอนออกไปนะครับเนี่ยหญ้าเนี่ยถอนนะครับ ถอนหญ้าให้หมูหญ้าให้หมูนี่ก็นี่นะครับหญ้าให้หมูเนี่ย ถ้าอยู่บริเวณรอบๆโคนต้นอย่างเงี้ยก็ถอนถอนถอนได้นะครับ ผมก็ถอนนะครับเนี่ย ถอน ถอนออกไปนะครับแต่ถ้าถ้ายังไม่ถอนก็ปล่อยให้เขายาวยาวขึ้นมาอีกหน่อยก็ถอนก็ได้เพราะว่า ผมจะบริเวณจะรักษาแต่บริเวณรอบๆทรงพุ่มนะครับ ที่ที่ปลายทรงพุ่มเขาอ่า ที่ บริเวณปลายทรงพุ่มออกมาสักประมาณสัก ฟุตหนึ่งประมาณนี้นะครับก็จะรักษาบริเวณ ให้เขาออกจากเตียนหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่จะ แมลงก็อาจจะไม่เข้าสู่ต้นเขาได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยขนาดเนี่ย ยังมีมดนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยมดดำนะครับมดดำเนี่ยรังมดดำเนี่ยเนี่ย เนี่ยมดดำนะครับผม เดี๋ยวเอาไซเพอร์เมทรินผงซึ่งบ้านผมเรียกว่าปุ๋ยเหม็นเนี่ยนะครับ เนี่ยมดดำนะครับ เนี่ยรังมดดำเนี่ยเต็มเลยครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยในเมื่อไม่มีหญ้าอยู่ในโคนต้นเขาก็ออกมาอาศัย ออกมาอาศัยหญ้าที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับ เนี่ยถอนไซเพอร์เมทรินมาโรยแล้วก็เขาก็จะหนีเขาไปเองนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นการ บริหารจัดการโคนต้นหน้าฝนนะครับท่านผู้ชม ของผมนะครับ ผมก็จะทำของผมประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่เป็นเซียนนะครับ ไม่ทราบว่า <laughs> ทางพี่พี่สวนสะสมจะเป็นยังไงมีข้อแนะนำเสนอ เป็นประการใดบ้างสำหรับผม <laughs> เพิ่งหัดปลูกทุเรียนใหม่เนี่ยช่วยแนะนำหน่อยนะครับผม <laughs> ว่าเป็นไงบ้าง <laughs> ที่สะสมทุเรียนปากช่องเราทางโน้น <laughs> วันนี้ก็ อากาศ เริ่มเริ่ม เริ่มมีแสงแดดบ้าง ทุเรียนก็คงจะได้รับ แสงนะครับได้รับแสง จะจะเป็นการสังเคราะห์แสงก็วันนี้แหละครับน่าจะเต็มที่แล้ว แดดออกมานะครับ เนี่ยครับ สำหรับการบริหารเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยแมลงเนี่ยครับแมงตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ ผมเรียกไม่รู้ว่าแมงอะไรครับเนี่ยนี่นี่เนี่ย เดี๋ยวนะ นะ เขาไม่มีที่อาศัยนะครับเขาไม่มีที่อาศัยแล้วเขาก็ขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ย อาจจะมาเจาะนะครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยมนๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยเหมือนกับแมงงวงช้างแมงแมงหัวแข็งเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เขาไม่มีที่อาศัยแล้วเขาก็ต้อง <laughs> ขึ้นสู่ต้น นะครับเดี๋ยวก็ใช้ผงนี้มาโรยเดี๋ยวเขาก็จะไม่อยู่แล้ว อันนี้นะครับการรักษาการบริรักษาบริเวณรอบๆโคนต้นทุเรียนเล็กนะครับ ก็จะเลี้ยงๆไปนะครับ ของอ่า คนปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ รักษาดูแลกันไปนะครับ ว่า ผลการทำเนี่ย มันจะได้รับการตอบรับยังไงบ้างนะครับ ก็ศึกศึกษากันไปนะครับศึกษากันไป ตามรุ่นพี่ๆ <laughs> ที่ อยู่ที่ทำมาก่อนนะครับแล้วก็ดูดูดูตามคลิปอ่า YouTube เพื่อนๆบ้างนะครับแล้วก็ ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ อ่ามา การปลูกต้นไม้น่ะทุกอย่างนะครับ อ่าเราก็ศึกษาจากเพื่อนๆบ้างแล้วก็ มาศึกษาดูแล ดูที่หน้างานด้วยนะครับ หน้างานบางครั้งมันก็ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องแก้ต้องปรับกันไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้การดูแลรักษาเรื่อง อการดูแลรักษาเรื่องระบบโคนต้นทุเรียนเล็กนะครับ ว่าการดูแลรักษาก็กับผมก็จะมาทำประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะต้องไปทำต้นอื่นๆนะซึ่งดายหญ้านะครับ ก็มีการดายดายไปแล้วนะครับ หมูสันชิงอะไรก็ดายไปหมดแล้วเมื่อวานก็ทำ ทำโคนให้ต้นนั้นต้นต้นต้นใหญ่ต้นใหญ่ ต้นนี้ก็ กำลังใหญ่โต ต้นนี้เจ็ดสิบเซน <laughs> แต่โตเร็วมาก ถ้าเขาได้พุ่งอันนี้ยังอันนี้ยังไม่ถึงปีเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าหนึ่งปีเขาจะพุ่งได้ขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ที่ติดตามใหม่แล้วก็ติดตามเก่าทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผมเอาสวัสดีครับ